คนจะดังจะดีมันต้องมีพัฒนาผู้ดำเนินธรรมดาตามเขาได้อะไรกล้าดีกล้าพอที่จะเปลี่ยนไหมเพื่อตัวเพื่อชีวิตที่ดีกว่าอยากจะดังจะดีมันต้องกล้าพัฒนาคนเดินดินธรรมดาเป็นสตาร์ได้ยังไปกล้าดีกล้าพอที่จะเปลี่ยนไหมเพื่อตัวเพื่อชีวิตที่ดีกว่า
สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะฮะอยู่กับณดุจนะฮะแล้วก็รายการ StepGeek วันนี้ณดุจมีตัวมาแนะนำนะฮะนั่นก็คือ Cubot s สองศูนย์แปด เองสำหรับใครก็ตามที่มีงบประมาณ ห้าพัน บาทนะฮะประมาณ ห้าพัน นะ ห้าพันหนึ่ง ห้าพันสอง สี่พันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้ ลองเก็บเงินสักนิดหนึ่งแล้วมารู้จักกับตัวนี้กันนะฮะนี่คือ Cubot s สองศูนย์แปด จ้า Cubot s สองศูนย์แปด นั้นต้องยอมรับเลยว่ารูปร่างหน้าตานั้นค่อนข้างจะถูกใจดีไซน์หลายๆคนพอแกะฝาหลังออกมานั้นจะเห็นได้ว่า ข้างบนนั้นนะฮะจะใส่ซิมใหญ่แบบสอดเข้าไปทางนี้นะฮะแล้วก็ ที เอฟ card เนี่ยก็คือตัวของ micro เอส ดี card เนี่ยใส่เข้าทางนี้แล้วก็ซิม card นั้นก็คือใส่เข้าทางนี้อีกอันหนึ่งนะฮะเป็นไมโครหนึ่งอันแล้วก็เป็นซิมปกติซิมใหญ่เลยอีกหนึ่งอันนะลำโพงจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ฮะแล้วก็เรื่องของเสียงถือว่า โอเคดีกว่า ที เอช แอล ที ห้า เอส นะฮะวันนี้ก็คือมีโอกาสพอดีครับเพราะว่าลูกค้านั้นส่ง เครื่องมาให้ดูแลนะพอดีว่า หมายถึงตัว ที เอช แอล นะฮะ ก็เลยได้ ที เอช แอล ที ห้า เอส อีกหนึ่งเครื่องมาเทียบกันนะฮะรูปทรงเป็นไงบ้างฮะสองตัวนี้ถ้าถามว่า ชอบอันไหนมากกว่ากันอืมคือหน้าจอตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนี้นะฮะใหญ่กว่าด้วยแล้วก็จริงๆเรื่องของธีมเนี่ย ของ ที ห้า เอส เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นธีมแบบปกติได้ไม่ต้องแอปเปิลขนาดนั้นนะฮะ ก็ความลื่นไหลทัชสกรีนนั้นให้พอๆกันเลยนะฮะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่เดี๋ยวเราค่อยๆมาเจาะแล้วกันเนาะข้างหลังฮะ ชอบอันไหนมากกว่ากันเอ่ยแต่ณดุจนี้รู้สึกว่า เออณดุจนี้รู้สึกว่า ที เอช แอล จะ ข้างหลังจะเป็นแบบด้านนะฮะส่วนอันนี้มันจะเป็นแบบมันๆนะฮะก็แล้วแต่คนชอบเลยแต่ว่าณดุจ กลับชอบทรง ที เอช แอล มากกว่านี่คือณดุจนะแต่ว่า Cubot เองก็ออกแบบมาได้ยอดเยี่ยมมากเพราะว่าหน้าจอห้านิ้วก็จริงแต่ว่าทรงมันเพรียวมากฮะ แล้วก็ออกแบบมาดีอะออกแบบมาดีตัวนี้ นะฮะความพิเศษของตัวนี้มีอะไรบ้างฮะก่อนที่เราจะไปดูนู่นนั่นนี่โน่นนะฮะก็ความพิเศษของมันก็คือมีเรื่องของ ตัวของ Launcher ฮะ ตัวหนึ่งที่มีลูกเล่นฮะ เข้าไปที่คำว่า My Vivid Scene ฮะ ออกเสียงว่า Scene นะฮะ ตัวนี้ก็คือเป็นคล้ายๆกับการที่ให้เราเนี่ยเลือกเมนูผ่านทาง widget ต่างๆนะฮะ เดี๋ยวนะดูขออนุญาตลดแสงเล็กน้อยแล้วกันนะฮะเวลาลดแสงปรับที่ตัวนี้ฮะ brightness แล้วก็ดึงลงนิดนึงแล้วกันเนาะอ่าโอเค มันจะได้เห็นรูปร่างของเครื่องด้วยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็สมมุติว่าตัวนี้เป็นรูปโทรศัพท์พอเรากดปุ๊บมันก็จะกลายเป็นรูปโทรศัพท์ฮะอ่าเป็นไงฮะ ถ้าเรากดปุ่ม contact ก็จะกลายเป็นเอ่อ นี่ฮะ พอเป็น contact ปุ๊บก็จะเป็นเรื่องของ contact ทันทีฮะ หรือว่าข้างหลังฮะเป็นวิทยุก็จะเข้าวิทยุแบบนี้เป็นต้นฮะบางคนบอกเอ้ยมีแค่นี้เหรอพี่มีมากกว่านี้ฮะนี่นาฬิกานะ ก็ สามารถจะเลื่อนไปได้ฮะมีอีกฮะ ลูกบาสกดแล้วมีอะไรไหมไม่มีฮะต้องมาลองเล่นดูฮะอันนี้กดไปเป็น video player นะฮะ นี่เป็น setting นะฮะ นี่เป็น calendar แน่นอนฮะปฏิทิน นะฮะอันนี้เหมือนเปิดปิดแสงสว่างหน้าจอฮะโอ้โห มันก็เป็นลูกเล่นที่น่าดูมองแล้วมันน่ารักดีนะ อันนี้จะเป็นอีเมลฮะ แล้วก็ โซฟามีอะไรไหมจะไม่ได้ละนะฮะไม่คุ้นเหมือนกัน นะฮะอันนี้เป็น ไม่ได้ อันนี้เป็น Google ฮะเข้าเบราว์เซอร์เลยนะฮะ รูปภาพนะฮะแกลเลอรี่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพลงนะฮะเพลง แฟ้มนี่ก็เป็น แฟ้มไม่มีนะฮะแฟ้มไม่มีอันนี้มันโดนโทรศัพท์นะฮะ โอเคนี่ to do list ฮะที่เราต้องทำนะฮะ เมื่อกี้มีของขวัญวันเกิดมา อ๋อก็คงเป็น to do list นั่นแหละฮะหมดแล้วฮะก็จะเป็น launcher ที่เรียกว่า Vivid Scene ฮะอยากกลับเป็นเดิมก็กดเมนูหนึ่งครั้งแล้วกดคำว่า Classic Menu แล้วก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Cubot เอส สองศูนย์แปด นั้นนอกจากจะมีสเปคที่รุนแรงมากแล้วนะฮะก็คือว่าอยู่ในราคาเนี้ยสเปคเนี่ยมันต้องประมาณนี้แหละก็ยังมี ROM สิบหกกิกด้วยนะฮะแต่ว่าวิธีการแบ่ง storage ของเขานั้นน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า ตอนที่ เราจะลงแอปพลิเคชันเนี่ยมันสามารถเลือกได้เลยครับว่าเราอยากจะให้ลงใน เอส ดี card หรือว่าในความจำเครื่องนะฮะโดยส่วนตัวแล้วจะแบ่งมาให้ลงแอปแบบย้ายไม่ได้นะฮะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าแปด กิกนะฮะเหลือพื้นที่ให้ใช้ใน เครื่องฮะอีก สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด นะฮะแล้วก็ เอส ดี card ได้ดูใส่ไป แปด กิกนั่นเองนะฮะ เนี่ย internal storage เข้าไปปุ๊บก็จะเห็นเลยว่า ถ้าลงแอปก็จะได้ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าลองดูดีกว่าว่าเราสามารถที่จะย้ายแอปพลิเคชันได้หรือเปล่านะฮะไปที่ setting ฮะ ไปที่แอป นะฮะก็จะมี แอปที่ดาวน์โหลดมาเต็มเลย ส่วน Page Manager แล้วกันนะฮะจะเห็นได้ว่า มี move to เอส ดี card นะฮะก็สามารถย้ายไปได้นะฮะ ก็จะมีพวกแอปติดเครื่องที่ ย้ายไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ Modern Combat ก็ย้ายได้ฮะ ก็เอาเป็นว่านะดูคิดว่าน่าจะเพียงพอนะฮะสำหรับการทำ ROM สิบหกกิกครั้งนี้นะฮะน่าจะน่าจะเพียงพอ นะฮะ เพราะสามารถที่จะอ่าน โอ บี บี จาก เอส ดี card ได้ด้วยนะฮะ นดุดทดสอบเรียบร้อยแล้วก็คือเอาไฟล์เกมหรือว่าไฟล์แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยไปไว้ใน เอส ดี card เลยนะฮะ ไอ้ตัวเล็กๆอะฮะ แล้วเครื่องก็สามารถอ่านได้ด้วยนดุดเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อมาเป็นเรื่องของกล้องนะฮะ กล้องนี่ก็ต้องบอกว่า เช็คให้เรียบร้อยแล้วฮะว่ากล้องหน้านั้นอยู่ในเกณฑ์แบบ เนี่ยฮะ นี่คือกล้องหน้าฮะ กล้องหน้าก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่พอตอนที่เราส่องกล้องมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัด แต่พอกดถ่ายปุ๊บมันเหมือนมันปรับภาพให้ฮะ ตึ๊บ process ให้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ พอใช้ได้นะฮะ พอใช้ได้ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างภาพถ่ายง่ายกว่าเนาะ ส่วนกล้องหลังก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยฮะ ก็ถือว่าโฟกัสได้ดี แต่ว่าจะมีปัญหานิดนึงเรื่องของการโฟกัสระยะไกลนะฮะ คือมันไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะ คือ คืออย่างงี้ฮะ คือถ้าใครเคยดูรีวิวของดูกี ดี จี สองพันสิบสี่ จะเห็นได้ว่ามันโฟกัสไกลๆเนี่ย มันจะมัวฮะ แต่ตัวนี้เนี่ย มัน มันไม่ถึงกับมัวฮะ แต่มันไม่คมกริบ แต่ว่าก็คือเห็นชัดเจน แล้วก็เอาเป็นว่าไม่แย่ ไม่แย่ ไม่แย่ แต่บางคนคิดว่า เฮ้ยพี่คะทำไมหนูถ่ายแล้วมันออกมัวมัวนิดหน่อย ก็ง่ายๆฮะ มันโฟกัสไม่ติดในระยะที่มันพุ่งออกไป อย่างตรงเนี้ย ถ้าคุณดูก็คือว่า เอ่อ ตัวของเก้าอี้อะไรมันจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ฮะ มันจะมี เอาว่าไม่รู้นะดูดูด้วยตาให้แล้วกันเนี่ยฮะ อย่างภาพนี้ถ่าย เค เอฟ ซี ก็คือถ่ายเข้าไปก็คือ ไก่มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูจากภาพเอาแล้วกันนะฮะ เนี่ยฮะ ก็คือถามว่ารู้ไหมว่าเป็นอะไรรู้ เห็นไหมว่าเป็นอะไรเห็น ถามว่า จะมันจะดูไม่ออกเลยไหม ไม่ใช่ ก็เห็นกันอยู่เนี่ยครับ คืออะไร เห็นหมดเลยทุกอย่าง everything เพียงแต่ว่ามันจะมีอาการแบบโฟกัสระยะไกลไม่ค่อยได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นโฟกัสใกล้ๆแบบ แบบนี้ฮะ แบบ เอ่อ โคมไฟนี่นะฮะ เป็น เอ่อ ปุ่มสวิตช์ของกล้องอย่างเงี้ย ก็คือจะเห็นได้ชัดเจนมากนะฮะ ตัวนี้ก็คือมีข้อดีหน่อยก็คือสามารถ macro ได้ใกล้มากนะ เดี๋ยวนั้นดูจะทดสอบให้ดูนะฮะ โดยการเอา ที เอส แอล เนี่ยไปส่องใกล้ๆฮะ พอเราโฟกัสใกล้ๆปุ๊บเนี่ย ถอยไปนิดนึง นะฮะ ก็จะติดเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องถอยไปไกลมากนะฮะ จากระยะก็อยู่ประมาณเนี้ยนิดเดียวก็ถือว่าพอใช้ได้ ปกติมือถือถ้ามันมีปัญหามันจะต้องถอยมานิดนึงประมาณนี้ครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือประมาณนี้ก็ยังถือว่าได้นะฮะ ก็เรื่องของการโฟกัสก็ยังโอเคนะฮะ ส่วนเรื่องของ เอ่อการปรับตั้งค่านะครับ กล้องหลังนั้นก็สามารถที่จะปรับความคมชัดความอะไรได้นะฮะ แล้วก็ตัวของกล้อง นะฮะ มีโหมด Zero Shutter Delay นะ ก็คือถ่ายรูปเร็วๆนั่นเองนะฮะ Voice Capture นะฮะ Face Detection ก็คือถ่ายภาพด้วยเสียงนะฮะ แล้วก็ ตัวจับใบหน้านะฮะ Picture Size นะฮะ แปด ล้านนะฮะ แล้วก็สามารถตั้งแบบ Full Screen หรือว่า สี่ต่อสาม ได้นะฮะ สี่ต่อสาม ก็คือเหมือน Instagram ฮะ พูดง่ายๆนะฮะ อัดวิดีโอฮะสูงสุดนั้นอัดได้ถึง Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ แล้วอัดได้ดีด้วยนะฮะ แล้วก็ เสียงเนี่ยดังสนั่นเลยฮะ ดังนั้นตัวเนี้ย ที ห้า เอส มีปัญหาเรื่องของการอัดวิดีโอแล้วมันไม่มีเสียงฮะ ส่วนตัวเนี้ย เสียงดังสนั่นเลย เท่าที่เช็คไปเช็คมานะฮะ ที ห้า เอส เนี่ยถ้าเคยดูอยู่ก็ แอบบอกเลยแล้วกันว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของฮาร์ดแวร์แล้วครับ เพราะว่า บางคนถามว่าเอาพี่แล้วไม่มีปัญหาเรื่องการคุยโทรศัพท์ไหมไม่มีฮะเพราะว่าอะไรเพราะเวลาคุณคุยโทรศัพท์เนี่ยปากคุณจ่ออยู่ กับตรงใกล้ๆโทรศัพท์นะฮะดังนั้นเวลาคุณคุยโทรศัพท์เนี่ยมันจะ ชัดมาก นะฮะมันจะชัดมากเลยเพราะว่ามันจะเก็บทุกเสียงที่อยู่ใกล้ๆฮะแต่ไม่เก็บทุกเสียงที่อยู่ไกลๆนะฮะเป็นอารมณ์ไมค์ตัดเสียงของ ของเครื่องเลยฮะพูดคล้ายๆกับโซโป้ที่เคยเป็นเลยทีเดียวนะฮะส่วนตัวนี้นั้นไม่เป็นอะไรนะฮะก็คือสามารถคุยโทรศัพท์ได้ปกตินะฮะเท่าที่เช็คมานะฮะก็คือเช็คให้หมดแล้วแล้วก็เรื่องของการอัดเสียงดังจริงๆเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูแล้วกันเพื่อการ มั่นใจนะฮะว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะอะไรอย่างนี้
ทดสอบการอัดวิดีโอนะฮะจาก Cubot s สองศูนย์แปด นะฮะไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างคุณโยตะโกนเสียงทดสอบระยะไกลหน่อยฮะ คิดว่าคงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะไม่น่ามีปัญหาอะไรลองดู
นี่นะฮะเมื่อวานทดสอบให้ดูแล้วฮะ
ทดสอบการอัดวิดีโอนะฮะจาก Cubot s สองศูนย์แปด นะฮะไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างคุณโยตะโกนเสียงทดสอบระยะไกลหน่อยฮะ คิดว่าคงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะไม่น่ามีปัญหาอะไร
ก็จะเห็นได้ชัดว่าไม่มีปัญหานะฮะเช็คให้เรียบร้อยนะต้องขอโทษด้วยเพราะว่าบางครั้งเรามองข้ามจุดนี้ไปแล้วมันเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาแล้วเราเราไม่ได้ทันตรวจสอบนะ แต่ว่าโดยรวมทั้งสองตัวนี้ก็ยังน่าซื้อเพราะว่าถ้าถามว่ากล้องตัวไหนสวยกว่าก็บอกได้เลยว่ากล้อง ที ห้า เอส นั้นดีกว่านะฮะเดี๋ยวลองเปิดกล้องหน้าเทียบให้ดูเลยแล้วกันเนาะ กล้องหน้า ที ห้า เอส ดีกว่านะฮะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็ตัดสินใจไม่ต้องยากมากมายนะนะฮะ ก็ห้ากล้องกล้องหน้า ที ห้า เอส ดีกว่าแน่นอนฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆเชื่อนะดูได้เลยแถมเนี่ยฮะ ความ smooth ของ ที ห้า เอส ก็ยังทำได้ดีกว่าด้วยนะฮะนั้นกล้องหน้าของ ที ห้า เอส ดีกว่านะฮะส่วนกล้องหลังเนี่ยณดุจก็ขอ confirm จากที่แฟนรายการทั้งหมดเนี่ยนะฮะพยายามจะถ่ายมาให้ดูทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ากล้องของ ที ห้า เอส ก็ยังดีกว่าเช่นกันฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าหรือว่าข้างหลังนะฮะก็ เลือกสรรกันตามสิ่งที่ตัวเองชอบเพราะบางคนอ่ะบอกว่าพี่หน้าจอมันเล็กนิดนึงอันนี้มันหน้าจอใหญ่หน่อยก็ก็โอเคก็เป็นคำตอบที่ดีนะฮะ โอเคผ่านเรื่องกล้องไปนะฮะเรื่องเสียงเรื่องลำโพงลำโพงของ ที ห้า เอส นั้นมีอาการเบาๆดังๆนะฮะซึ่งตรวจสอบเรียบร้อยแล้วฮะเป็นเรื่องของบั๊กแน่นอนโหลดโปรแกรมใหม่มาก็ โปรแกรมเล่นเพลงใหม่มาก็หายนะฮะก็ลองดูฮะสำหรับใครที่จะเล่นดูส่วนตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะทดสอบเรียบร้อยแล้วนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู YouTube ดีกว่านะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างดูคู่กันเลยดีกว่าเนาะ เอาละฮะ เดี๋ยวเราจะมาดู วิดีโอด้วยกันนะฮะ Hilary Duff ทั้งคู่เลยนะฮะ นี่คือโทนสีหน้าจอเมื่อมาเทียบกันฮะระหว่าง ที ห้า เอส กับตัวของ Cubot นะครับ เอส สองศูนย์แปด ก็เห็นว่าข้างบนออกโทนสีเหลืองมากกว่าข้างล่างนะฮะ ข้างล่างจะออกโทนสีฟ้านิดนึง ก็แล้วแต่คนชอบเลยฮะ ส่วนลำโพงนะ เดี๋ยวมาดูกันทีละตัว เริ่มจาก Cubot กันนะฮะ
I'm just a bird that's already flown away. Laughed it off and let it go. And when you wake up, it will seem so yesterday, so yesterday.
โอเค เสียงใช้ได้ฮะ เสียงไม่ตก เดี๋ยวลองตัวนี้ดู
So yesterday, I'm just a bird that's already flown away.
เนี่ยฮะ อย่างคราวเนี้ย นัดดูฟัง YouTube ของตัวเนี้ย เสียงของ ที ห้า เอส ก็ไม่ตกลงนะฮะ คืออย่างที่บอกว่า ตอนนี้นัดดูเริ่มงงไปหมดแล้วฮะว่าทำไมมันถึงเสียงตกเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อันเนี้ยมันเป็น YouTube เวอร์ชันเก่านะฮะ ก็งงมากฮะ ตกบ้างไม่ตกบ้าง คือตกนี่ไม่ใช่เสียงดับไปนะฮะ ไม่ใช่ แต่มันจะเบาลงเหมือนเป็นลูกคลื่นนะ เดาว่ามันเป็นเรื่องของ mono stereo หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า จนถึงตอนนี้เรายังเรายังหาคำตอบไม่ได้เลยฮะว่าทำไม ดังนั้นเรื่องของการดูวิดีโอแล้วก็ถือว่า ปกตินะฮะ ไม่ได้คมชัดอะไรขนาดนั้น เพราะหน้าจอก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น เอช ดี ด้วยนะฮะ เป็นแค่ QHD เท่านั้นเอง มาดูเรื่องการเล่นเกมมากดีกว่าฮะ มันจะจะลื่นสู้ของตัวของ ที ห้า เอส ไม่ได้นะฮะ ซึ่งอันนี้ยังไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ทั้งที่ ROM ก็เยอะกว่านะฮะ อาจจะเป็นเรื่องของการเขียน ROM มาหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ มันลื่นสู้ไม่ได้จริงฮะ
On the other side. Negative. Command's requested a surgical strike instead of bombarding the beach.
แต่ถามว่าลื่นไหมลื่นนะฮะ แค่นั้นเองนะฮะ ก็ดูให้ดูตัวอย่างมา ตายหมดนะฮะ
Cover me!
เอายิงพวกตัวเองอีก ตายตายตาย นะฮะ ก็ลื่นๆเล่นได้ดี แล้วก็ ROM เนี่ยยังเป็น สิบหก แถมยังสามารถที่จะอ่านเกมจาก เอส ดี card ได้ด้วย นี่มันก็คือสุดยอดนะฮะ ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะฮะ มาดูเรื่องของ จี พี เอส บ้างดีกว่านะฮะ จี พี เอส อันนี้ก็คือจะเปิดแบบยังไม่ได้ เออไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตอะไรนะฮะ เปิดดื้อๆนี่นะฮะ อ่ะไม่ได้มันบังคับเลยครับว่าต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะฮะ ใช้ก็ใช้ฮะ เรื่องแบตเตอรี่เป็นไงบ้างก็ถือว่าโอเคนะถือว่า ไปได้อะไปได้มั่นใจไม่ได้ลดตุ้มตุ้มตุ้มอะไรนะครับไปได้ไปได้ นะฮะ คือบางคนเอาไปเล่นเกมห้าชั่วโมงบอกพี่ห้าชั่วโมงหมดแล้วเอ้ยมันตั้งห้าชั่วโมงเลยเหรอเว้ย นะ หรือ ดึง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 นี่ฮะก็ เรื่องของ จี พี เอส ก็ อยู่ประมาณนี้ฮะแต่ว่าจะไม่มีลูกศรขึ้นมา เพื่อบอกทางหรือนำทางเรานะฮะ นะฮะ ถ้าเทียบกับ ที ห้า เอส ซึ่งพอ พอมันเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะมีลูกศรขึ้นมาเลยฮะแล้วก็จะหมุนตามเราเรียบร้อยนั่นก็แสดงว่าสามารถที่จะ จี พี เอส เนี่ย ที ห้า เอส จะดีกว่านะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็บอกตำแหน่งได้นะฮะชัดเจนตรงดีไม่เดินเป็นผีด้วยแล้วก็พูดง่ายๆคืออ่ะบอกตำแหน่งได้แต่มันคงจะเดินนะต๊อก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 ไปเรื่อยตามตำแหน่งที่เราเดินนะครับนะฮะว่าเวลาใช้นำทางเนี่ยมันอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะเวลาใช้นำทางก็ง่ายๆฮะเพียงเรากดตรงนี้หนึ่งครั้งฮะ แล้วก็ search เราอยากไปโรงแรมมิราเคิลแกรนด์นะฮะสมมุติไกลมากฮะ มันจะเขียนเลยว่าเนี่ยฮะดึดๆอันนี้ทำได้ทุกเครื่องนะฮะแค่อธิบายให้ฟังเฉยๆ กดนี่ฮะ เดินทางด้วยรถยนต์ โอเคไปทางนี้แหละ ก็จะมี เนี่ยขึ้นมาแล้วนั้นเราก็กดสตาร์ทฮะแล้วก็ นี่ฮะ ก็จะบอกทางเรา นะฮะ เนี่ยพอมันไม่มีลูกศรมันจะไม่หมุนไม่หมุนตามเราเห็นไหมฮะ ไอตัวนี้มันไม่หมุนตามเราฮะแต่เราคุณขยื่นไปคุณก็จะสามารถดูทางได้ปะปลายนะฮะเดี๋ยวลองดูจากตัวของ ที ห้า เอส ดูนะฮะเนี่ยฮะ เราจะไป Miracle Grand เหมือนกันนะฮะ ดืดๆไปที่เดียวกันเลยนะฮะกดตึ๊ก หนึ่งครั้งนะฮะ โอเค นะฮะกด direction ฮะ get direction ฮะ ก็จะได้เส้นทางมานะฮะประมาณนี้หลังจากนั้นก็กดนำทางหนึ่งครั้งฮะ กด accept หนึ่งครั้งฮะ นี่ฮะพอมันมีลูกศร บอกคุณก็จะบอกเลยว่าเนี่ยมาทางนี้นะทางโน้นนะทางนี้นะอย่างเงี้ยนะฮะก็เอาไปใช้ได้แล้วกันนะฮะเนี่ยวิ่งไปทางโรงพยาบาลตากสินผ่านคลองสานวิ่งเจริญนครนะฮะ เลี้ยวกรุงธนนี่ข้ามสาทรแน่นอนเลยฮะเนี่ยปึ๊บวิ่งผ่านถนนสีลมอะไรอย่างนี้นะฮะก็สามารถที่จะนำไปดูได้เหมือนกันตัวนี้ก็คือ คิดซะว่าใช้ดูเส้นทางแล้วกันนะฮะนำทางไม่ได้ไม่เป็นไรก็ให้มันวิ่งตามเนี่ยไปสาทรลงปุ๊บ เนี่ยฮะก่อนถึง บี ที เอส สุรศักดิ์ปุ๊บคุณเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางนี้อะไรเงี้ยก็ยังถือว่ามันก็ใช้งานของมันได้ปกติไม่มีอะไรนะฮะ เรื่องของ เอ่อ ฟังก์ชันอื่นๆอะไรก็คงไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะ ตัวนี้ ก็คือธรรมดาเลยนะฮะ ดัดๆไม่มีอะไรฮะ ก็เหมือนมือถือหลักไม่กี่พันทั่วๆไป แต่ว่าตัวนี้เนี่ยณดุจพยายามจะหา ROM เล่นแล้วนะฮะ ก็คือไม่มีนะฮะสำหรับขาโมฮะ โม ROM ก็คือลง ROM นั้นลง ROM นี้เนี่ย อาจจะต้องทำใจหน่อยนะฮะ เพราะว่าเว็บไซต์ที่ไว้หา ROM กันก็คือ needrom dot com แต่ว่าณดุจไม่สอนทำนะฮะ เพราะว่าโอกาสที่เครื่องคุณจะดับมันก็มีฮะ แล้วต้องมานั่งตามแก้มันวุ่นวายฮะ ก็ไปลองศึกษาวิธีดูเองแล้วกันนะฮะ search ให้แล้วฮะ ไม่มีนะ Cubot นะฮะ ก็ ก็ใช้ไปเหอะ ไม่ต้องทำเลยหรอก เอาจริงๆอ่ะ ใช้ใช้ไปปกติ นะฮะ ไม่ต้องไปลง ROM ลงเริ่มอะไรทั้งนั้นนะฮะ สบายๆ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกล้องตัวอย่างภาพถ่ายกันด้วยนะฮะ แล้วก็เรียบร้อย ถามว่าทำไมต้องซื้อตัวนี้ฮะ ก็ตอบได้เลยว่าดีไซน์มันดีฮะ แล้วก็ ROM มันค่อนข้างเยอะสำหรับใครที่ต้องการจะลงอะไรเยอะๆ แบบฉันไม่มี เอส ดี card อะพี่ ก็สามารถเลือกตัวนี้ไปลงได้เลยนะฮะ สบายๆ ก็ขอบคุณมากฮะทุกท่านที่ติดตามฮะ นี่คือขวด เอส สองศูนย์แปด มือถือในราคาประมาณ ห้าพัน บาท อีกตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นทางเลือกคู่กันเลยกับ ที เอช แอล ที ห้า เอส นะฮะ อืม เลือกยากจัง เพราะว่าตัวนี้กล้องสวยกว่า แต่ว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้ดี ไม่แพ้กันเลยทีเดียว เลือกยากนะ ตัวนี้ยังไม่เจอบั๊กอะไรนอกจากกล้องโฟกัสไกลๆไม่ติดนะฮะ นอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรนะฮะ แล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังสู้ ที เอช แอล ที ห้า เอส ไม่ได้เท่านั้นเองนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากฮะ ยังไงก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันละกันนะฮะ สวัสดีจ้า